<coughs> โอ้ยไอไอไออ่ะเปิดร้านแล้วจ้า ตลาดนัดไทยลาวนะครับวันอังคารที่แปดนะครับ จ้า แปดเมษายนจ้ะสองห้าหกแปดจ้าอ่ะบรรยากาศสบายๆจ้า ชมวิวริมโขงไปด้วยนะคะ มีแดดมีลมจ้า มีครบทุกอย่างจ้า เอา นี่ก็ป้ายรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะ แล้วก็นายกเทศมนตรี จ้า บักหงขายดีโอ้วันนี้ไม่มีบักนาวมีบักหง บักหงลูกละสิบบาทนะครับ โอ้ จากสวนมาเอง เป็นแมนถือ มีลูกน้อยหาลูกสิบโอ้ สุดยอดเลย
เล็ก
ลูกใหญ่สิบบาทจ้า ก็ตำบักหง นี่คนก็กำลังมา จ้า สายใหม่เจ้าเก่าเจ้าเดิม จ้า อ่า คุณพระ คุณพระก็มาเดินตลาด สาธุ สาธุ จ้า สาธุครับ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ จ้า <laughs> จ้า
มีลูกนอนด้วยมีปลาซ่อน
จ้าสวัสดีครับแม่สวัสดีจ้า พี่สวัสดีจ้าทั้งคนจ้า <laughs> มาชม โอ้ ตลาดนี้พืชผักสวนครัวนะครับ มาครบเลย มีมะระมะระ บักพริก บักเขือเครือบักเขือเล่น มีน้ำเต้าน้อยนี่มีผัก หลายอย่างจะหลายอย่าง เออ
สารักค่ะ
ตลาดประชารัฐน้อยนี่นะครับ
ถ้าเป็นคนที่นี่เขาเรียกหมักน้
จ้า โอ้ยอันอันนี้กุ้งบ่ครับมันมีคนมาถามหาอยู่เจียว
ส้มกุ้งค่ะ
ส้มกุ้งส้มกุ้ง
ของแม่ค้า
ส้มกุ้งส้มกุ้ง เออนี่ส้มกุ้งปลาส้ม
ของแม่ค้าบ้านหัดสังนะจ๊ะกุ้งปลาส้มบ้านหัดสังค่ะ
จ้า อ่ะเดินกันต่อนะครับโอ้นี่ ยากันยุงหัวเสือ อ่ามีสินค้าพิเศษมาขายนี่หลายอย่าง กระเป๋ารองเท้าถ้วยชาม รถแข่ง
ไม่เอามันเยอะมันไม่มีตังค์
เออคนกำลังมาจ้านะครับออกมาเดินตลาด
อ๋อครู
เขาทำ
ซื้อให้เอามาใส่ซักนี่เปลี่ยนกับครูนี่นะเนี่ย
อุ๊ย ทำโคกวุ้น ว้าว
ไปใส่ละมูยังห้อย
จ้า ชุดชั้นในสวยๆสวัสดีจ้าพี่มามีหมี่กะทิมีแหนมนะครับทางนี้ มีกะทิมีแหนมของแม่อุ่มเจ้าเก่าจ้านะครับมา ผ้าเช็ดตัวหนึ่งร้อย น้องอาม นี่หนังวัว ต้มเนื้อแคบงัวนะแคบงัวแคบงัวแคบงัวซาบะ แตงไทย เห็ดเห็ดเห็ดเออเห็ดครึ่งโล ครึ่งโลสี่สิบ ผักหวานซาบาท สามกรัมห้าสิบนี่ก็ผลไม้ตามฤดูกาล นี่ก็รองเท้าตามฤดูกาลเอา นี่เกือบโบกด้วยนะครับมา อ่า โอ้ร้านนี้คือขากางเกงช้างสวยๆนะครับโอ้ย สวยสวยสวยนี่ใส่เล่นสงกรานต์ มีลูกชิ้นปิ้งใหม่ๆ นี่ <coughs> กระโปรงตัวละยี่สิบห้าบาทโอ้น่ารักจังเลยสวยๆ <coughs> นี่นี่คนมามุงแถวนี้ อ้าวนี่นะครับ อ่ะจะเดินกลับแล้วเพราะว่าต้องไปนี่ก่อนสวัสดีจ้าพี่สวัสดีครับจ้า เอเตรียมเตรียม กลับไปดูร้านเราก่อนนะฮะ <coughs> อ่ะแผนกกระเป๋านะกระเป๋าหนังสวยๆแผนกเครื่องครัวเครื่องเรือนสแตนเลส โอ้เสื้อฮาวายสวยมากเลย เสื้อฮาวายเสื้อฮาวาย อ่ะที่ไฟแมลงวัน เจ้าเก่าเจ้าประจำ อ่าเสื้อฮาวายต้องมานะครับเพราะว่าสงกรานต์แล้วจะสงกรานต์แล้ว อ๋อเสื้อฮาวายเยอะเลยสวยๆ เครื่อง
สี่สิบในเหนียวหาสิบบาทลูกไปเอาปอกแขนมาแทนใหม่ก็ยังวะ
จ้ะ
เจรจากัน
<laughs>
เอาไปกินแล้วเบอร์
นี่พนักงานขาย บาวแดงบาวแดง
เมื่อละค่ะ ไปทิ้งแดงหมดแล้ว
อ๋อกระทิงแดงนึกว่าบาวแดง อ่ะกลับมาร้านเราก่อน อ่ะคนสวยมัมมัมมัมนี่เด็กน้อยมากหลายน้ำแข็งเนี่ยเอา <laughs>
ต้มหมูบ่จ้าก้อนใหญ่ๆสามบาทก้อนน้อยสิบบาทแซ่บๆจ้า
เอา ยกชดเลยยกชดหมดแก้วเออ <laughs>
อันนั่งอยู่ข้างในโดมคนบ่บ่มี ก็เลยได้ย่าง
อ่ะอ่ะ มา ล้อต่อล้อต่อนะฮะตลาดน้อยตลาดประชารัฐของเรานะครับนี่ จานละสิบบาท <coughs> บะเขือเครือบะเขือเล่น จ้ามีมอนเบอรี่ด้วยนะผลไม้พื้นบ้าน ส้มผักเสี้ยนโอ้ยมีห่อแจ่วกุ้ง อ๋อมีส้มกุ้ง อันนี้ส้มกุ้ง ส้มกุ้งปลาส้ม ส้มผักเสี้ยน นี่ครับ อืมมอนเบอรี่ก็มี จ้า มะเขือยาว ตา โอ้มีมา จ้า <laughs> จ้ามีข้าวโพด สองลูกสาวห้า จ้า จ้านี่ข้าวโพด มา มีบูธจากกระทิงแดง <laughs> เอา ผู้ชายจริง ผู้ชายหิ้วหม้อ <laughs> เล่นด้วยอ้าวดูไปดู
อุ้มหมา
ไปดูไปดูไปดูอ๋อเห่าเลยเห่าแล้วเห่าแล้ว <laughs> ดูด้วยนะดูด้วยนะ เอาหลบก่อนหลบก่อนเอ้า ลูกโป่งลูกโป่งหลุดแล้วครับต้องเสียบใหม่ ลูกโป่งหลุดแล้วเออพ่อแม่พาเด็กๆมาเยอะเลยวันนี้เด็กน้อยหลาย อามามาไหว้ทำพญานาควัดไทยนะคะมา จะสงกรานต์แล้วจ้ามาขอพรปีใหม่ไทยจ้าหลวงพ่อใหญ่วัดไทยนี่ สาธุสาธุ จ้า อ่ามา
กระทิงแดงนะคะสี่ขวดสี่สิบบาทหนึ่งขวดสิบบาทซื้อสี่ขวดแถมจานกระทิงแดงหนึ่งใบจานชามเลือกได้เลย อยู่กระทิงแดงอยู่แล้วนะคะซื้อกระทิงแดงไปติดบ้านไว้ได้ หนึ่งแพ็คราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะแถมถ้วยจานให้อีกสองใบ หรือว่าจะเป็น
วันนี้ตื่นมาเท่าไหร่ล่ะสาม
เป็นของสุดที่เลย
<laughs> ไปกินอีก <laughs> เออ เอาลูกเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
พาไปดู
<laughs>
เอาคนสวยลงนะจ้า
จ้าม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 าเลาะตลาดนัดไทยลาวแล้วกับวันนี้คนหลายหลายนะครับ นี่วันเสาร์ที่ห้ามีเมษายนนะครับ มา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 หอบลูกหอบหลานมา วันนี้ก็เป็นวันอสอบนะครับ ของโรงเรียนโรงเรียนชุมพลพลพิสัยเนาะสอบเข้ามหนึ่งนะครับ แล้วก็มือเกณฑ์ทหารนำนะครับมื่อนี้ก็เลยคนหลายคึกคักเลย พาผู้พาลูกหลานไปสอบแล้วก็พาลูกหลานไปเกณฑ์ทหารแล้วก็มาย่าง มาย่างซื้อของกันมาอุดหนุนกันนะครับนี่ อ่ะใครว่างก็มาได้จ้าเด้ออากาศบ่ฮ้อนหลายนะฮะแดดอ่อนๆจ้าตลาดนัดไทยลาวนะวันอังคารวันเสาร์วันนี้เสาร์ที่ห้า เมษายนจ้าเดิน สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับนะจ้า อ่ะร้านกระเป๋ามือสองจ้าโอละหนอช็อปจ้านะครับ กระเป๋าญี่ปุ่นสวยๆห้าสิบบาทจ้า ห้าสิบบาทห้าสิบบาท กระเป๋าสวยๆห้าสิบบาทจ้ามาเลือกก่อนจ้านะครับใบละห้าสิบบาทจ้า อ่ะ อืมสวยๆเลย จ้ามะนาวก็สี่สิบแล้วฮะตะกี้ยี่สิบมาเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแล้วตามฤดูกาล อันนี้มีไข่ไม้ละสิบห้าบาทนี่แล้วมีขนมนะครับขนม ขนมปังขนมเค้กสิบบาทสิบบาท จ้า น่ากินน่ากิน นี่ก็เป็น ตาหัวเสือ จ้า จ้านี่ แผนกพระเครื่องจ้ามาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> จ้า เจ้าเดิมเจ้าเดิม อ่าติดกันกับร้านเสื้อนะฮะนี่ร้านเสื้อสวยๆสวัสดีจ้าพี่จ้า <laughs>
ให้ร่างกายอ่อนเพลียผอมเหลือง บางคนเนี่ยบวมเหลืองก็มี
อ่ะ
บางคน
เดินไม่ไกลมากนะเดี๋ยวเรากลับไปขายของคนหลายคนหลายไม่ได้ขายดีแต่เช้า ขายดีเฮงเฮงปังปังกันทุกร้านเลยจ้ามามา เออ โอ้โลละห้า สามสิบโอ้กระเทียมแปดสิบอันนี้หอมถูกอยู่หอม หอมสามสิบอันนี้บักแตงเนี่ยเออยามนี้บักแตงงาม โลละ สามโลห้าสิบโลละสามบาทนะฮะนี่ก็เป็นถุงมือนี่ถุงมือไว้ใช้ โอ้อุปกรณ์กรีดยาง พี่สวัสดีจ้า <laughs> จ้า จ้า อามามาคนหลายคนหลาย ตลาดนัดไทยลาววันนี้วันเสาร์จ้าเสาร์ที่ห้าเมษายนนะครับมามามา คนหลายคนหลายคนพาเด็กน้อยมามามาสอบนะที่โรงเรียนชุมพลนะครับสอบสอบขึ้นมหนึ่งนะครับโอ้มีร้านเปิดใหม่นี่ เออปิ้งตงปิ้งตับ จ้า ของกระเป๋านี่คนกำลังมา มะม่วงเบามะม่วงออกเยอะ ออกม่วงน้อย อ่าเอา คนหลายคนหลายนะเอาจะได้ขายของดีๆกัน เออ เอาจะเดินไปห้องน้ำก่อนจ้าฮัสยาไปห้องน้ำ นี่ก็สินค้าจากโรงงานมาขายตัวละห้าสิบบาทสวยๆเลย สะอ่อนเจอตัวละห้าสิบบาทโอ้สวย นี่กางเกงก็ห้าสิบบาทโอ้ใส่กางเกงช้างเล่นน้ำเลยครับ โอ้สามสิบห้าบาทนี่สวยสวยสวย เออไว้เล่นน้ำ อ่ะเดินเดินเดินจะไม่มีคนหลายจ้ะเสาร์ที่ห้าเมษายนนะครับตลาดนัดไทยลาวจ้ามามามา ย่างเมืองคนย่างเมืองของไปจ้ะ นี่โอ้เขามามุงอะไรกันเขามุงชุดชั้นใน เออชุดชั้นในไม่แพง
อักเสบให้พี่น้องลองต้มกินทุกวันนะครับ
สินค้าจากโรงงานนะจ๊ะมามาดูมาดู
ราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองเชิญนะครับลองลองใช้ลองลองรักษาดูเงินห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง่
อืม มียาสมุนไพร ตางๆ
ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ตกเนี่ยเสียหายมากกว่านี้ครับ ซื้อหวยซื้อเลขมากกว่านี้นะครับห้าสิบบาทพี่น้องไม่จนผมก็ไม่รวยครับ ผมไม่ได้เป็นมหาโจรมาปล้นพี่น้องนะครับผมคือผมลองทำ
อ่า อ่า อ่า
ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดหวาน
<laughs> อ่ะ เดินมาทางนี้ต่อเดี๋ยวเราจับไปดูร้านของเรา โอ้มีหมวกมีหมวกหาปลาได้ด้วย
ตีนะ
อ่าเลือกเมืองก่อนนะครับกระเป๋างามๆใบละห้าสิบบาทจ้า มีหลายแบบนะคะใบละห้าสิบบาทเลยจ้า สวยๆเลยกระเป๋าสะพายกระเป๋า crossbody กระเป๋าช้อปปิ้งฮะ นี่กระเป๋าเดินทางก็มีจ้ากระเป๋าใส่ไฮโลใส่ไพ่มีจ้า กระเป๋าเด็กน้อยก็มีจ้า ไปโรงเรียน ไปบุญไปงานไว้ห่อข้าวต้มห่อข้าวปุ้นจ้ามีจ้า <laughs> มีทุกอย่าง อาขายจะขายวันนี้เสาร์ที่ห้าเมษายนนะครับเดือนแห่ง วันสวัสดีปีใหม่เทศกาลสงกรานต์จ้ามาเมืองกระเป๋าได้จ้าใบละห้าสิบบาทจ้ากระเป๋าสวยๆจ้าไปบุญไปงานห่อข้าวปุ้นขนมได้หมดจ้ามาเมืองก่อนจ้า เป๋าเด็กน้อยก็มีเป๋าผู้บ่าวผู้สาวมีเบิดจ้า กระเป๋าแม่ห่างนางไม้ก็มีจ้า <laughs> มามาที่ตลาดนัดไทยลาวจ้าตลาดมิตรภาพจุดผ่อนปลนชายแดนไทยลาวอำเภอพลพิสัยนะครับ ทุกวันอังคารและวันเสาร์จ้ะวันนี้มาวันอังคารที่ ยี่สิบห้านะจ๊ะยี่สิบห้ามีนาคม วันอังคารก็พ่อค้าแม่ค้าก็โล่งนิดนึงนะครับนี่อ่ะ เออแต่ว่าคนหลายอยู่ มามามาแอดมินโอละหนอสทโอนะครับพามาล้อตลาดนัดไทยลาวจ้าบรรยากาศสบายสบาย โอ้คนขายอะไรหอยแครง หอยแครงหอยคราง สินค้าตามฤดูกาลจ้านะครับมา เออ มีปลาเนี่ยเขามงอะไรกันมงไก่ อืมมงไก่มงไก่ จ้า โอ้ มะม่วงเบา สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> จ้า <laughs> จ้าแม่ สวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่จ้า <laughs> จ้า ผมไปขายของอยู่ทางพูนเลยไม่ค่อยได้มา อังคารเสาร์ขายกระเป๋ามือสองอยู่วัดไทย ก็เลยไม่ค่อยได้มาเลาะจ้า ก็เลยย่างแต่อยู่พุ่น <coughs> อืมนะฮะมีของของดีของดี อุปกรณ์ ต่างๆ จ้า เดินก่อนเดินก่อน ปลาทู อ๋อมีหนังทอง จ้า อืมค่ะ สวัสดีจ้าคุณแม่ได้อย่างครับ
ยังไม่ได้อะไรเลยเลยค่ะ
จ้า
มาจ้ะ
จ้า เออ ปลาปลาแถวนี้ปลาโอ้มันขุนนะปลา ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ดีดดงดีดดงอยู่หนึ่งอื้อหือ ตัวใหญ่มาก ทางนี้ก็มีผลไม้นะครับ ผลไม้ตามฤดูกาล
เอาไปแล้วไปแล้ว เจ้าไปถามเขาเลยเลยคนหลายวะเขาไล่คนหลาย
อ่ะมุมนี้ก็มุมเสื้อผ้ามือสองนะครับ อ่าอย่างมึง โอ้ยปลาตัวใหญ่มากเลย สะออนปลา โอ้ตัวใหญ่มากๆ จ้า ตอนนี้มีบักหอย บักหอยบักหอย อ่า อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีจ้า <laughs> ดีขึ้นหน่อยแล้วครับโอ้แต่ว่ามือนั้นยางบ่ได้อีหลีอาจารย์อืมทนไม่ไหวจ้า <coughs> ไปถามข่าวกันนะฮะแอดมินก็ไม่สบาย ยำไข่มดแดงยำผำ นี่ครับ จ้า เออ อ่า
ขอฝากพี่เป็นแรงใจ ฝากลูกหลานโตเกียวไว้เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย แรงใจจากแฟนแสนอบอุ่น ขอบพระคุณญาติสนิทมิตรสหาย ที่ยังคงเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลายกำลังใจมอบให้เสมอมา ขอจุดประสงค์แก่ของในเรื่องเพลงทุกท่านสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของลูกหลานคอนเสิร์ตโตเกียวในณโอกาสนี้ เชิญรับทราบ
มามามาเดินตลาดนัดไทยลาวจ้าบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้วันอังคาร โอ้คนสวยคนสวย อ่ะ จ้าแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับสาธุสาธุสาธุ อ๋อวันนี้เราไม่ได้ออกมาขายของมันโล่ง <laughs> โล่งๆสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ สิไปประชุมเลยไม่ได้มาขายของสวัสดีจ้า <laughs> จ้า
อะไรเรียกคนมาเยอะๆ
จ้า อากาศดีครับมาย่างมาย่าง มาย่างมาเลาะน้ำกันจ้า จ้า พืชผักสวนครัวนี่มีมอนเบอร์รี่ มีหลายอย่างโอ้มีก้อยมีก้อย เออ
มีส้มกุ้งด้วยค่ะ
ส้มกุ้งส้มกุ้ง จ้า
ม่วงเบาจ้าม่วงเบา
อ่า อ่ามามามา จ้า แม่โอ้งามดอกอัญชัน สะอ่อนสะอ่อนดอกอัญชันสวยๆจ้ามี สินค้าตามฤดูกาลนะครับ เป็นมีเห็ดมีเห็ด จ้า เออ เอา ย่างเลาะจักหน่อย เพราะเดี๋ยวจะไปประชุมนะครับ เออมันนี่อากาศดีนะว่ามีแดดเลยนี่เดินสบายๆจะสิบโมงแล้ว นี่นะครับโล่งๆโล่งๆจ้า มะนาว สี่สิบบาทแล้วตะกี้สามบาทเอาน้ำนาวขึ้นราคาแล้วนะครับมา เออ นี่ก็แผนกยาสามัญประจำบ้านนะครับมา จ้า โอ้สะอ่อนสะอ่อน จ้า จ้ามีสายไหมนะครับนี่ จ้า นี่เสื้อผ้าสวยๆด้านนี้ อืมเสื้อหมากกะแหล่งเสื้อหมากกะแหล่ง นี่ชุดใส่เล่นสงกรานต์สวยๆนะครับเนี่ย อ่าเออ เดินมาดู อ๋อพรุ่งนี้มีแพรวพราวแสงทองเหรอนี่นะครับ วันที่สองเมษายนนะครับนี่อ่ะ ร่วมสมทบทุนบำรุงวัดไทยถ้ำพญานาคนะครับนะ แพรวพราวแสงทอง จ้า จ้า อ่ะ ไม่ได้เดินเลาะไกลนะครับเพราะวันนี้มีประชุมจ้ะ